สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่เก้าเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางตำลาวนะคะจากลูกสาวปู่สามแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของลูกสาวปู่สามแปด งวดที่ผ่านมานี่เขาสามตัวโต๊ดพ่อแม่พี่น้องเขา 728 นะคะพี่น้องคะเขามาเป็น 728 นะคะพี่น้องคะเมื่อนี้อากาศได้โทรมาหาปู่แล้วนะคะถามข่าวถามข่าวเบิ่งแล้วนะคะสำหรับแนวทางตำลาวของลูกสาวปู่สามแปด นะคะพี่น้องคะชุดนี้ลูกสาวปู่แล้วว่า อ่าเป็นทั้ง ลาวเป็นทั้งน้อยนะคะพ่อพี่น้องคะ อ่าลูกสาวปู่สามแปดนี่เราได้ทุกมือว่าสั่นพ่อพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของลูกสาวปู่สามแปดนะคะแนวทางตำลาวนะคะเดี๋ยวไอซิมาบอกสู่ฟังว่าอ่ามีตัวใดแน่นะคะว่าเราให้ตัวใดมาแน่นะคะพี่น้องคะ แนวทางของลูกสาวปู่ สามแปดนะคะพี่น้องคะแนวทางของลูกสาวปู่สามแปดมื้อนี้นะคะ อ่าเล่าไหมานะคะ แปดห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะแปดห้าศูนย์ ห้าสี่เจ็ดนะคะพี่น้องแปดห้าศูนย์ห้าสี่เจ็ด ปูแล้วมาอัน สามตัวอย่าละอย่าลืมตัดสองตัวน้ำในเด้อว่าสั่นพ่อแม่พี่น้อง แปดห้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดนะคะบัดนี้สองตัวค่ะสองตัวหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปด หนึ่งแปด สามเก้า เก้าห้าแล้วก็ศูนย์สองนะคะพี่น้องคะหนึ่งแปดสามเก้าเก้าห้ากับศูนย์สอง มีซ้ำนี่นะคะพ่อพี่น้องคะแต่ละงวดนี้เราสิได้ซ้ำกันนี่พี่น้อง สองตัวนี่สี่คู่แล้วก็สามตัวนี่สองสองคู่สองหาง นะคะพ่อพี่น้องคะเดี๋ยวแอดให้พ่อพี่น้องได้แคปหน้าจอ อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้พ่อพี่น้องได้แคปหน้าจอนะคะพ่อพี่น้องคะ เอฟ ซี เพิ่นก็ ติดตามหลายดิดิพ่อพี่น้อง อันงวดแรกค่ะนะพ่อพี่น้องจำได้บ่แนวทางที่ตอนนั้นเขาเก้าหานะนะพ่อพี่น้องคะเก้าหาหาเก้างวดนั้นปู่เราให้เราให้มาเราให้บ่หมดเด้ที่จริงน่ะ อ่าที่ที่ออกเก้าหนึ่งกับเก้าหาน่ะนะพ่อพี่น้องคะเราปู่เราให้มาบ่เบิด ที่จริงแนวทางของลูกสาวปู่สามแปดน่ะเราเขาอยู่เก้าหนึ่งนะคะงวดนั้นไอ้ลงแต่ว่าปู่เราให้บ่หมดก็เลยบ่เข้านะคะพี่น้องคะบัดนี้มาติดตาม เขามาเป็นสามตัวเลยพ่อแม่พี่น้องสามตัวโตด นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้ก็ให้เขาอีกให้พ่อแม่พี่น้องแอดอ่ามีโชคมีลาภอีกคือเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาบัดนี้ก็มาเตรียมตัวเด้อพี่น้องเด้อเตรียมตัวแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางตำลาวจากลูกสาวปู่สามแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะ แนวทางจากลูกสาวปู่สามแปดนะคะมีแปด ห้าศูนย์นะคะแปดห้าศูนย์ห้าสี่เจ็ดหนึ่งแปดสามเก้า เก้าห้าศูนย์สองนะคะพี่น้องคะสามตัวนี้ก็อย่าลืม อ่าตัดเลนนำในเด้อปูละวะพี่น้องตัดเลนนำนะคะสามตัวนะคะพี่น้องคะ วันนี้นะคะแนวทางของลูกสาวปู่สามแปดงวดที่ผ่านมานี่เขาสามตัว 728นะคะพี่น้องสามตัวโต๊ดนะคะ ชุดนี้นะคะอ่าปูว่า ได้เมิดมือนะคะชุดนี้เมิดมือเลยนะคะพี่น้องคะทั้งอ่าทั้งน้อยทั้งลาวนะคะพี่น้องใส่ได้เมิดมือ เมิดมือยังคำเลยนะคะพี่น้องคะชุดไอชุดนี้นะคะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอนะคะ โอ้ยบัดบ่เปิดพัดลมจะเป็นห่อนแห้ง แคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอ่าแนวทาง ตำลาว จากลูกสาวปู่สามแปดเด้อพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะอ่าแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามแปดนะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากลูกสาวปู่สามแปดพร้อมนะคะพี่น้องคะแล้วก็สำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจังใดนะคะ อ่าแล้วก็อยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะบางทีไอ้ก็คิดบ่ออกว่าสิอ่าว่าพ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่งแนวทางของผู้ใดนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะคะคอมเมนต์มาแบบนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องดีมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะไอ้สิได้ติดตามให้ถูกนะคะ เอากะสิเว้าให้ครบแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะเว้าให้ครบแปดนาทีเป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องนี่อยู่ทางใดมีเห็ดออก อ่าคือทางบ้านเบิ่งแล้วรวยบ่เนาะ เป็นจังไดก็เว้าสู่กันฟังแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่าเว้าสู่กันฟังแหน่นะคะ อันเห็ดออกนี่ก็เป็นตะม่วนอยู่ดิพ่อแม่พี่น้องอยากไปเก็บเห็ดหั่นนะพ่อแม่พี่น้องคะแบบว่าถ้าออกออกหลายๆเป็นจุ่มๆจังซี่โอ้ยคือสิตาสะอ่อน อืมเห็นตาอยู่ในคลิปเพิ่นน่ะนะพ่อแม่พี่น้องคือเป็นตาสะอ่อนคักแท้ทันนี้พ่อแม่พี่น้องคะบ้านเมืองเรารวยบ่มีแล้วเด้บ่บ่มีอัน แบบหม่องหาเห็ดน่ะนะพ่อแม่พี่น้องคะบ่รู้ บ่มีหม่องหาเห็ด อืมบ่มีหม้องหาเห็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องคะ เพิ่นนั่นที่ดินเพิ่นก็มาซื้อนายทุนเพิ่นก็มาซื้อไว้ เฮ็ดอ่าหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้วหม้องบ้านอายุนี่ก็สิเป็นหมู่บ้านจัดสรรล้อมรอบแล้วพ่อแม่พี่น้องคะป่าเปอก็บ่มีแล้ว ตอนนี้มีแต่ทุ่งทุ่งนาว่างเปล่านี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องมันบ่มีเห็ดเกิด เห็ดก็ส่วนมากเพิ่นก็สิเกิดอยู่ในป่าในหยังนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะในป่าในหยังอะนะพ่อแม่พี่น้องคะหั่นล่ะก็สิประมาณนั้นเนาะโอ้ยเลยอยากไปเก็บเห็ดซันนี้เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องก็บ่รู้ว่าสิไปเก็บหม้องใดหั้นนะพ่อแม่พี่น้องคะอืมเป็นจั่งใดก็ส่งข่าวส่งข่าวเข้ามาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ว่าแต่ฝนตกนี่ ใบไม้ใบไรเด้อโป่งโลดทั้งเห็ดทั้งขอนอิหยังก็ออกซันนี้พ่อแม่พี่น้อง อุดมสมบูรณ์อยู่ทั้งปูทั้งปลาเนาะ ก็สิได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนาเฮ็ดข้าวกันแล้ว หั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะใบไม้ใบไรผักขี้ลงขี้เหล็กก็ออก <laughs> อันยังดอกกระจงกระเจียวโอ้อยู่ตลาด มีทั้งแมงกุจี ทั้งแมงกุจีทั้งแมงจีนูน ทั้งปูทั้งปลานั่นล่ะเพิ่นเอามาขายแต่สะออนสะออนพ่อแม่พี่น้องว่าแต่มีเงินไปซื้อนะเถาะพ่อแม่พี่น้องกับข้าวหลายกับข้าวหลายเป็นตาหน่ายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทั้งผลไม้รากไม้ยามมื้อเช้านี่ไปโลดตลาดเทศบาลหนึ่งบ้านเบิ่งแล้วรวยเนี่ย ของกินหลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องของกินหลายหลาย อืมตะสะออนจันนี่พ่อแม่พี่น้องตะสะออน นะอ้าวมีส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าแนวทางมื้อนี้ของ ลูกสาวปู่สามแปดแนวทางตำลาว ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งจังใดก็ให้มื้อนี้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งแล้วรวยก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนพ่อพ่อแม่พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ